ขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ณ กรมประชาสัมพันธ์ ตามแนวคิด Joy for All ความรู้ความสุขความสนุกสำหรับเด็กทุกคน
นางพงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรมประชาสัมพันธ์ว่ากิจกรรมวันเด็กอยากให้เด็กและเยาวชนมีรอยยิ้มที่สดใสสนุกกับการใช้ชีวิตในวัยเด็กตามแนวคิดการจัดกิจกรรมของกรมประชาสัมพันธ์ Joy for All ความรู้ความสุขความสนุกสำหรับเด็กทุกคนและในวันนี้ทั่วประเทศได้ร่วมกันสร้างพื้นที่แห่งความสุขที่เต็มไปด้วยความรักให้กับเด็กและเยาวชนเนื่องจากวันเด็กเป็นกิจกรรมที่ตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชนตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ว่ามองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยโดยหน้าที่รัฐบาลคือการสนับสนุนให้เด็กไทยเติบโตอย่างมีคุณภาพมีความภูมิใจในตนเองเคารพความแตกต่างหลากหลายเพื่อร่วมกันสร้างสังคมประชาธิปไตยที่เข้มแข็งเพราะเด็กและเยาวชนทุกคนคืออนาคตของประเทศ
เราเล็งเห็นความสำคัญของเด็กๆ เด็กก็คืออนาคตของชาตินะคะ ทุกคนต้องช่วยกันส่งเสริมเด็กให้มีความคิดสร้างสรรค์ ให้เด็กได้พัฒนาตัวเอง ที่สำคัญก็คือด้วยความรักความผูกพันที่เรามีให้กับลูกหลานของเรานะคะ ช่วยกันเสริมสร้างให้เด็กๆนั้นเดินไปในทางที่ถูกต้อง เดินไปสู่อนาคตที่มีความหมายและมีความสามารถ และก็เป็นบุคลากรที่สำคัญของชาติต่อไป
นอกจากนี้นางฟองเพชรกล่าวเพิ่มเติมว่าวันเด็กแห่งชาติในปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เด็กทุกคนมีความสุขและเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจพร้อมเปิดรับความแตกต่างและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อให้สามารถก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะได้อย่างเข้มแข็ง กัญญากรสุทธวงศ์รายงาน